กิ่งของเขาไปนะคะ กิ่งของเขาเนี่ยจะมีข้อ ทุกอันเลยนะคะนี่ค่ะนี่เนี่ยข้อนี่ก็ข้อ จะมีข้อ ซึ่งเราสามารถตัดเอาไปขยายได้ ง่ายมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ เช้านี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่บ้านค่ะ คุณครูมีกิจกรรมอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นกิจกรรมยามว่างค่ะ คุณครูมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งนะคะ ซึ่งอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็คือต้นคล้าหลังแดงค่ะ ต้น คล้าหลังแดงเนี้ยจะมีในลักษณะของไม้น้ำค่ะ สามารถปลูกในน้ำแล้วก็ปลูกในดินได้นะคะ นี่ค่ะด้านหลังของคุณครูเห็นไหมคะ ต้นคล้าหลังแดงค่ะ คุณครูจะขยายนะคะ เพราะว่ากอที่เห็นเนี้ยใหญ่ใหญ่มากแล้วนะคะ โตแล้วก็ต้นก็สูงนะคะลำต้นของเขาที่เราทราบก็คือ มีความสูง ประมาณ 80 เซนของครูเนี่ยน่าจะเกินนะคะ เพราะว่าเขางามค่ะ ค่ะ คุณครูก็จะ พาเพื่อนๆมาร่วมกันขยายต้นคล้าหลังแดงกันนะคะค่ะคล้าหลังแดงนี่เดี๋ยวคุณครูจะ ขยายพันธุ์2ประเภทนะคะ ประเภทดินผสมน้ำซึ่งมีน้ำขังนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือประเภท มีดินอย่างเดียวแล้วก็รดน้ำเอานะคะ เรามาดูกันว่าคุณครูจะขยายต้นคล้าหลังแดงได้ประมาณกี่กระถางนะคะค่ะ มาร่วมชมแล้วก็มาช่วยกันลุ้นเลยนะคะ
กิ่งของเขาเนี่ยจะมีข้อ ทุกอันเลยนะคะนี่ค่ะนี่เนี่ยข้อนี่ก็ข้อ จะมีข้อ ซึ่งเราสามารถตัดเอาไปขยายได้ ง่ายมากเลยนะคะค่ะ คุณครูก็จะเลือกนะคะ กิ่งที่เอาไปขยายได้ แล้วก็ลำต้นของเขาไม่เสียฟอร์มนะคะ นี่ได้กิ่งนี้แหละค่ะนี่เดี๋ยวคุณครูจะตัดกิ่งนี้ไป นี่ ค่ะนี่มีดอกด้วยนะคะนี่ ได้กิ่งหนึ่งแล้วนะคะ ขอกิ่งที่ต่อไปเลยนะคะก็จะเป็นกิ่งนี้ค่ะ นี่กิ่งนี้กิ่งที่สองค่ะ นี่กิ่งที่สาม ก็ถือโอกาสตัดแต่งกิ่ง คล้าหลังแดงไปด้วยนะคะ ให้ฟอร์มเขาดูสวยแล้วก็ สดขึ้นนะคะ กิ่งแก่ๆคุณครูก็จะตัดออกค่ะ
กว่าจะเตรียมอุปกรณ์พร้อมก็เล่นเอาเหงื่อออกเยอะเลยนะคะค่ะนี่อุปกรณ์ของคุณครูค่ะก็มีกระถางนะคะกระถางนี้เป็นกระถางที่ ใส่ดินค่ะใส่ดินน้ำสามารถระบายได้ส่วนใบนี้นะคะก็จะเป็นโอ่งน้ำค่ะซึ่งโอ่งน้ำนี้ก็คือ ไม่มีรูรั่วนะคะก็จะเป็นลักษณะของการขังน้ำนะคะนี่อุปกรณ์พร้อมค่ะตัดออกมาแล้วค่ะแล้วคุณครูก็มีดินด้วยนะคะเอาดินมาเผื่อตอนนี้คุณครูก็เตรียมภาชนะทั้งสองไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมปลูกค่ะ เราก็จะได้มาประมาณนี้ก่อนนะคะเราตัด กิ่งที่ มีข้อประมาณนี้ค่ะนี่มีข้อ คล้าหลังแดงนี้เราก็ได้มาเป็น นี่ค่ะเป็นบางส่วนนะคะนี่ ค่ะตอนนี้คุณครูก็จะตัดแต่งกิ่งก่อนนะคะ ค่ะนี่เราก็ตัดให้ ต่ำประมาณนี้ค่ะเพราะตรงนี้มันเป็นก้านไม่มีตานะคะเดี๋ยวเราก็จะ เสียบลงไปในนี้นะคะนี่ สวยไหมคะคุณครูก็จะปลูกลงไปในแล้วนะคะ อันนี้เป็นโอ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ อันนี้ลงเรียบร้อยค่ะโอ่งอันนี้จะมีน้ำ อยู่นะคะแต่ตอนนี้ต้นคล้าหลังแดงหมดคุณครูจะต้องไป ตัดนะคะตัดใหม่ เพราะว่ากระถางของคุณครูมันใหญ่เพราะฉะนั้นคงจะต้อง <laughs> สิ้นเปลืองทรัพยากรใน กระถางคล้าหลังแดงกอใหญ่นะคะนี่เอามาขยายพันธุ์ค่ะตอนนี้คุณครูก็ได้มาอีกชุดหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวมาลงด้วยกันเลยนะคะ ปลูกให้มิดตรงนี้ค่ะเนี่ยตรงนี้ที่คุณข้อเขาเนี่ยค่ะรากเขาก็จะได้เดินได้สะดวกนะคะ ปลูกลงไปเลย สวยสวยมาก มันจะมีต้นเล็กๆนะคะเพื่อนๆค่ะ มันจะมีต้นเล็กๆที่เราตัดขยายออกมา เนี่ยพวกเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็แต่งกิ่งเพราะว่าเขาจะมี ตอมีตาอยู่นะคะเนี่ยพวกเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะเอาไป ปักเอาไว้นะคะเพราะพวกนี้ ไม่ตายค่ะ ปักลงไปเลย ให้มิดนะคะให้มิด ค่ะคล้าหลังแดงนี่ค่ะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็เติมดินลงไปด้วยเนี่ยค่ะ กระถางใบใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ คือก็จะตั้งไว้ประมาณนี้ ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นโอ่งค่ะโอ่งน้ำซึ่งจะมีน้ำอยู่ นะคะคุณครูก็เอาดินใส่ลงไปด้วย แล้วก็เอาคล้าหลังแดงปลูกลงไปค่ะ ปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็ปลูกคล้าหลังแดงไม้น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ2กระถางค่ะนี่เรียบร้อยแล้วสวยงามค่ะ คุณครูก็จะปิดคลิปเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ ว่าต้นไม้ทั้งสองกระถางนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ คุณครูคาดว่าเขาต้องงามแน่นอนค่ะ สวยไหมคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้าดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ